ขอถามเป็นความรู้หน่อยครับพระพุทธเจ้าห้ามกินเนื้อสัตว์ไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ห้ามโดยตรงเนาะ แต่คุณไปดูศีลข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ แล้วคุณไปดูวณิชาห้าเนาะ อาอาชีพที่ฆราวาสไม่ควรทำ มีห้าประการผมทำไปในคลิปแล้ว หนึ่งในนั้นคือห้ามค้าสัตว์ ห้ามค้ามนุษย์นะ คุณก็ดูสองข้อสองประการเนี่ย มันก็ครอบคลุมแล้วคุณตีความได้ว่ายังไง ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามค้าขายสัตว์อีก แล้วคุณคิดว่ามันจะเอาที่ไหนไปกิน ถูกไหมนอกจากมันจะตายเอง แค่นี้เองคุณก็คิดได้แล้ว มันคิดไม่ออกเหรอ ฮะไม่เข้าใจ ที่ทุกคนกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยมันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง บอกทุกคนเลยเนี่ยที่นั่งดูผมอยู่หกสิบกว่าคนเนี่ย ใครกินมังอยู่ ใครกินเจอยู่อ่าคุณมาถูกทางนะ แต่ถ้าใครกินกินเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยคุณไปผิดทางแน่ๆพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสโดยตรงแต่คุณ พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันก็ดูออกแล้วหลักธรรมสองอย่างศีลห้าคือพื้นฐานถูกไหม ข้อหนึ่งคือห้ามฆ่าสัตว์ชัดเจน คุณไม่ฆ่าแล้วคุณจะไปกินได้ยังไงคุณจะบอกคุณใช้เงินซื้อเหรอ ถูกไหม แล้วเขาก็ห้ามอาชีพค้าสัตว์ด้วย พอห้ามอาชีพค้าสัตว์ไอ้คนค้าก็ผิดอีก คุณก็ไปกินจากสิ่งที่ผิดอีก มันชัดเจนไหมล่ะ คุณพี่ดูดูแล้วกัน เนาะ คงไม่ต้องไปไปให้ผมตอบให้ก็ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ คุณไปคิดเอาเองนะ มีปัญญา ต้องคิดเอาเอง พระเทวทัตก็ไม่ กินเนื้อสัตว์ใช่ไหม คุณไปอ่านอ่านในประวัติศาสตร์ในพระไตรปิฎกให้ชัดเจนนะ พระเทวทัตเนี่ย เขามีจิตมุ่งร้าย นะ เขามีจิตมุ่งร้ายมีจิตเป็นใหญ่ อยากใหญ่อยากโตเทียบเท่า พระพุทธเจ้าซึ่งเขาก็เป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยกันกับพระพุทธเจ้าก็เป็นพระญาติด้วยกันนี่แหละ เคยเห็นด้วยกันมาแต่เด็กและเขานี่ก็เป็นคนที่กลั่นแกล้งพระพุทธองค์มาตลอดเนาะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วคุณก็ไปอ่านดูในประวัติศาสตร์คุณก็รู้ฉะนั้นพระเทวทัตนี่มีจิตใฝ่สูงนะ มีอคตินะมีความละโมบโลภมากอะไรต่างๆสารพัด เขาแค่ตั้งกฎนั้นขึ้นมา เพื่อที่จะเอาชนะ พระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ ก็ให้บัญญัติไว้ซะ แล้วเขาคนอื่นก็จะได้มองว่าเออพระเทวทัตเนี่ย อ่าอะไรอะ เคร่งครัดนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนาะอันนี้เป็นเป็นวิธีการที่ของพระเทวทัตที่จะโน้มน้าวให้คนมามองว่าอ้าวตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีอะไรนะ วิสัยทัศน์เป็นผู้ที่ตั้งกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคุณไปดูในประวัติศาสตร์นะ วรรณะสี่วรรณะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไอ้สี่วรรณะของอ่าของอินเดียเนี่ยเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ถูกไหม คืออย่างในปัจจุบันเนี่ยประเทศอินเดียก็ยังกินมังสวิรัติกันเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วคุณคิดว่าในสมัยนั้นเนี่ย คนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบัญญัติว่ากินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์เลย เขากินกันโดย อะไรอ่ะเขากินกันโดยโดยธรรมชาติโดยโดยกิจวัตรอยู่แล้วกินกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งกฎเกณฑ์ขนาดนั้น คุณก็ต้องดูดูองค์รวมดูประวัติศาสตร์ดูอะไรมาเกี่ยวข้องคนไทยเนี่ยโคตรโคตรตีความเข้าข้างกิเลสตัวเองมากๆเลยและใครที่ คิดไม่ตรงกับตัวเองเนี่ยแล้วก็จะชอบไป เทียบว่าเป็นอะไรนะลูกศิษย์ อะไรนะลูกศิษย์พระเทวทัตเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เพี้ยนสารพัดเพี้ยน นะแต่ก็ อย่างว่าใครอยากยึดอย่างนั้นก็ยึดไปเราก็ไม่ว่าหรอกนะคุณกินเนื้อสัตว์อะไรอร่อยคุณก็อยู่ในวัฏสงสารต่อไปเนาะ คุณกินเขาอร่อยคุณนึกง่ายๆถ้าเขากินคุณมั่งอะคุณรู้สึกยังไงอะ คุณยังไม่ต้องตายหรอกคุณก็ไม่แค่คนมาหั่นเนื้อมาฉีกเนื้อคุณออกเนี่ยคุณก็รู้สึกเจ็บปวดละถูกไหม สัตว์มันจะต่างอะไรจากเราล่ะ ถูกไหม เรื่องกินเนื้อสัตว์เนี่ยนะทุกคน มัน มันไม่ใช่แนวทางที่จะช่วยโลกนะ อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าคนไปตามดูคลิปที่ผมทำมาตลอดเนี่ย ผมโฟกัสเรื่อง climate change แล้วก็พูดถึงเรื่อง ลด carbon footprint ทั้งหมดนี้เกี่ยวเนื่องกับการงดทานเนื้อสัตว์นะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดบอกว่าการงดกินเนื้อสัตว์ เป็น single biggest way เขาใช้คำว่า single นะ single แปลว่าหนึ่งเดียว เป็นวิธีเดียวที่ใหญ่ที่สุดที่จะลดเรื่อง carbon footprint เขาใช้คำว่าอย่างนั้นเลยนะ คือมันสามารถลด carbon footprint ได้สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีวิธีการอื่นใดเลยสามารถลดได้สูงขนาดนี้ เห็นไหม แค่คุณงดกินเนื้อสัตว์เท่านั้นเอง คุณก็ช่วยลดโลกแล้วลดโลกโลกร้อนแล้วอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าต้องไปให้ภาคอุตสาหกรรมบริษัทใหญ่ๆทำอย่างเดียวมันไม่ใช่ เรื่องนั้นก็ต้องทำ แต่ทุกคนมีส่วนร่วมในการลด carbon footprint ได้ ด้วยการหันกลับมากิน มังสวิรัติกินเจกินวีแกน เอาง่ายๆคือไม่กินเนื้อสัตว์ พอไม่กินเนื้อสัตว์ทรัพยากรต่างๆที่ต้องไปเลี้ยงสัตว์เพื่อเอามากินเนี่ย ก็จะลดลง ใช้พื้นที่น้อยลงในการเพาะปลูก ใช้น้ำน้อยลง ทำลายธรรมชาติก็น้อยลง ทุกวันนี้ การปลูกพืชเพื่อไปเลี้ยงสัตว์มีมากกว่าปลูกพืชมาเลี้ยงคน คุณเชื่อไหม พวกเราฟังแล้วรู้สึกยังไงอ่ะคุณกินเนื้อสัตว์คุณยังรู้สึกอร่อยอยู่ คุณยังไม่รู้สึกเห็นโทษเห็นภัยมัน ถูกไหม คุณก็เลยไม่เห็นคุณก็ปิดหูปิดตาเรื่องพวกนี้ไม่ฟังไม่สนใจ แต่ในความเป็นจริงมันคืออย่างนั้นจริงๆใครเลี้ยงวัวเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ จริงอยู่เราได้ขี้วัวเอามาทำเป็นปุ๋ยนู่นนี่นั่น แต่คุณเลี้ยงวัวเนี่ยคุณต้องใช้หญ้ามาเลี้ยงวัวเท่าไหร่แล้วเวลาท่าหน้าทำนาเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมาเงินก็ต้องไปซื้อหญ้ามาเลี้ยงวัวอีก แล้วเวลาวัวเป็นโรคระบาดก็ฉีดวัคซีนฉีดสารฉีดยาปฏิชีวนะใส่เข้าไปพอคุณพอคุณเอาไปขายปั๊บเขาก็ไปฆ่าไปฆ่าคุณก็กินยาปฏิชีวนะนั่นแหละกลับมาสู่ร่างกายตัวเอง มันดีไหมอ่ะ วิธีดีที่สุดก็คืองดกินเนื้อสัตว์ซะนะ คุณกอไก่กอกายบอกว่าชื่นชมค่ะอยากให้ชาวพุทธเกินครึ่งของโลกนำแนวทางแบบนี้ไปใช้ <laughs> ขอบคุณนะครับเราไม่สามารถบังคับใครได้เนาะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะซาโตริคุณจะเข้าใจนั้นคุณจะต้องเข้าใจถึงจิตวิญญาณเข้าใจถึงจิตใจตัวคุณเอง คุณจะฟังแค่ผมแล้วคุณรู้สึกดีแล้วคุณก็ปล่อยไปแล้วคุณก็กลับไปกินมันเหมือนเดิมคุณไม่มีประโยชน์เลย คุณต้องทำแล้วเข้าไปในเข้าไปรู้สึกให้ลึกๆเข้าไปในใจเลยว่าโอ้โหมันเป็นโทษเป็นภัยนะเราเป็นตัวต้นกำเนิดเราเป็นสาเหตุ ของการให้เกิดแบบนี้ แล้วคุณจะอยากลดมัน ถ้าคุณดูคลิปไอ้ที่ผมพูดเรื่องโพชฌงค์เจ็ดเนาะอริยสัจสี่คุณไปดูโพชฌงค์เจ็ดเลยโพชฌงค์เจ็ดข้อหนึ่งคือสติสัมโพชฌงค์ ถูกไหมข้อที่สอง คือการมาตรึกตรองถูกไหม พอคุณมีสติปั๊บคุณก็มาตรึกตรอง ตรึกตรองเสร็จก็คิดวิเคราะห์พิจารณาทบทวนดูมันบ่อยๆว่าไอ้สิ่งที่มันได้รับมาเนี่ยมันเป็นโทษเป็นภัย ยังไง มันดีกับเรายังไง คุณต้องตรึกตรองคิดวิเคราะห์พิจารณาและทำมันบ่อยๆทำมันบ่อยๆถูกไหมด้วยความเพียรถูกไหม เป็นข้อสัมเอ่อเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์แล้วนะ เหมือนกันถ้าคุณอยากจะเลิกเนื้อสัตว์ คุณก็ต้องมาคิดดูเนี่ยผมพูดเรื่อง climate change มาให้ฟังผมพูดเรื่องเอาศาสตร์ของเยอรมันเอ้ยไม่ใช่เยอรมันของฝรั่งตะวันตกซึ่งเขาไม่มีความเชื่อทางศาสนามาเกี่ยวข้องเลยเขายังคิดเรื่อง climate change ได้เขายังรู้เลยว่ามันดีต่อโลกดีต่อสังคมอย่างนี้ ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธด้วยซ้ำไป กลับไม่เห็นคุณค่าประโยชน์ของเรื่องนี้ทั้งๆที่ศีลข้อหนึ่งคือห้ามฆ่าสัตว์ เรามีทั้งความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และก็มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนาประกบด้วยมีความรู้สองอย่างเบิ้ลด้วยกันแต่คุณกลับไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นได้รู้สึกได้โง่ป่ะเออ แปลกมาก แต่ฝรั่งเขาไม่มีความรู้เรื่องพุทธศาสนาเลยเขามีแต่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียว แล้วเขาก็วิจัยกันเป็นล่ำเป็นสันโอ้โหค้นหาค้นคว้าวิทยา ต่างๆมาประกอบ แล้วเขาก็สอนเรื่องนี้ในมหาลัยเห็นไหมเขาก็สอนเลยในคลาสเลย แต่คนไทยเรากับผิวเผินเรื่องพวกนี้มาก